Hi, madam. How much?
One cedi.
Oh, one cedi. Madam, two.
Forget it.
Uh, two.
Forget why? Oh, video me, I'm in finish.
Thank you, madam. และนี่ก็คือเอ่อซื้อที่ทางด่วนนะ และนี่ก็คือการจ่ายทางด่วน One cedi เมื่อกี้เราเสียตังค์ไปทั้งหมดหนึ่งเหรียญในการขึ้นทางด่วนนะ นี่ เดี๋ยวเรามาลองดูนะ ระหว่างเจฟฟี่ขึ้นทางด่วนกาน่าแล้วอาหารที่เราซื้อกลางถนนที่เขาแบกมาขายหนึ่งเหรียญห้าบาทอันนี้นะ มันคืออะไรนี่ มันคืออะไรกลิ่นมันเหมือนปาท่องโก๋อะตอนเช้าที่มันเป็นแบบก้อนๆที่เขาขายพร้อมปาท่องโก๋อะภาษาไทยเรียกว่าอะไรอือแป้งล้วนไม่มีเนื้อปน อือหือเฮ้ยเหมือนมากเลยอะที่ป๊าป๊าชอบกินอะมันคืออะไรอะคุณผู้ชมคอมเมนต์มาบอกหน่อย เวลาตอนเช้าที่เวลาไปซื้อปาท่องโก๋แล้วเขาก็จะขายคู่กับปาท่องโก๋ปาท่องโก๋มันจะเป็นแบบแท่งๆเป็นสองขาใช่ปะอันนี้มันเป็นก้อนๆอะเป็นแป้งทอดเหรอ อืมไม่มีไส้อ่ะ แล้วมันก็อร่อยอ่ะ <laughs> ทำไมของไม่มีประโยชน์ต้องอร่อยด้วยอ่ะอือหือเป็นการรีวิวเลยแล้วมันใหญ่มากไม่น่าหรอกคนกันน่าถึงอิ่มโอเคเลยคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าเจ๊ไม่ลดความอ้วนนะก็จะกินให้หมดแต่ว่ามันต้องกินกับไส้กรอกอ่ะเจฟฟี่เดาเอานะนี่ก็คือเป็นแพ็กเกจของเขาเป็นถุงนะเป็นแบบเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งเร็วๆเร็วๆรีบซื้อรีบซื้อแล้วก็รีบไปอันนี้ก็จะเป็นทางด่วนระหว่างกรุงเทพกับพัทยาเปรียบเทียบอัครากับเทอร์มามันก็จะเป็นมอเตอร์เวย์เลยคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะเป็นมอเตอร์เวย์แล้วฝั่งนู้นก็อย่างเงี้ยเป็นบ้านเรือนอยู่บนมอเตอร์เวย์เออเบรกกระทันหันลูกเนี่ยลูกลูกชอบขับอย่างเงี้ยแหละแม่ถึงจะหัวใจวายตายนะโอเคและนี่ก็คือเป็นแบบว่าถ้าให้เปรียบเทียบก็คือขับจริงๆเนี่ยแค่สิบห้ากิโลเองก็คืออัคราเทอร์มาเนี่ยแล้วจะบอกว่าเทอร์มาก็เปรียบเทียบได้เลยคุณผู้ชมจะรู้สึกได้เลยว่าคนจีนเยอะแล้วก็ต่างชาติเยอะ ยกให้เป็นพัทยาเมืองไทยนี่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 เห็นไหมของคนจีนเห็นไหมบริษัทจีนเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะแล้วระหว่างทางก็จะเป็นแบบว่าโรงงโรงงานเป็นอะไรอุตสาหกรรมไปนะคุณผู้ชมและอันนี้ก็คือเป็นแบบมอเตอร์เวย์ เสื้อตัวนี้ใส่แล้วมีพลัง โอเบล่
Madam!
Try this shirt on and this shirt gonna give you the power of sweeping.
Madam, are you sure?
Yes, try it on. Wow. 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 Wow.
Yes,
<laughs>